อัปเดตสต็อกประจำเดือนตุลาคมมีรถเข้าใหม่เพียบ จะมีรถคันไหนกันบ้าง เดี๋ยวตามน้องเฟิร์นมาดูเลยสำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้ไว้วิ่งงานค่ะน้องเฟิร์นมีให้เลือกมากมายหลายคันกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นรถตู้คอมมิวเตอร์ทั้งหน้าสั้นและหน้ายาวค่ะ ราคาเริ่มต้นแค่ 710,000 กับ 9,000 บาท จัดมาให้ทั้งเบาะผ้าสี่แถวเดิมโรงงาน หรือว่าจะเป็น VIP 3 แถว หรือว่าจะเป็นรุ่น Toyota Ventury ค่ะ ทั้งตัวท็อปและตัวรองท็อปค่ะ ราคาเริ่มต้นแค่ 740,000 กับ 9,000 บาท พี่ๆจ๋าสนใจเป็นรุ่นไหนแล้วรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ Hyundai H1 น้องเฟิร์นก็มีให้ค่ะกับคันนี้ปี 2020 เครื่องยนต์ 2005 Elite คันนี้ได้สีดำมาให้สภาพสวยๆเลยค่ะคุณพี่ ราคาเพียงแค่ 970,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นนะคะ ค่างวดเพียงแค่ 18,000 บาทตลอดสัญญาค่ะ ประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นกระบะ 4 ประตูยกสูงน้องเฟิร์นก็จัดมาให้นะคะแบรนด์หลักแบรนด์ยอดนิยมเลยค่ะ Toyota Hilux Revo Double Cab 2.4 Entry นะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 550,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นเพียง 9,000 กว่าบาทตลอดสัญญา รถครอบครัว 7 ที่นั่งราคาสุดคุ้มค่ะ กับ Isuzu Mu X เครื่องยนต์ 3,000 DVD Navigator คันนี้ปี 2017 กับราคาเพียงแค่ 630,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้น ได้สีน้ำตาลหรูๆมาเลยค่ะ Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium Safety ปี 2022 ค่าตัว 859,000 บาท ผ่อนเพียง 15,000 บาทค่ะ รถเก๋ง Luxury ค่ะ น้องเฟิร์นก็มีมาให้ Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium ปี 2021 เปิดซันรูฟได้ด้วยราคาอยู่ที่ 969,000 ค่างวดอยู่ที่ 18,000 บาท คันนี้ก็อย่าพลาดเลยนะคะพี่จ๋า Toyota Camry 2.5G ปี 2018 นะคะ ราคา 800,000 กับ 8,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ 15,000 บาทเท่านั้นค่ะ เอาละค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับที่น้องเฟิร์นพามารีวิวในวันนี้ค่ะ โดนใจพี่ๆหลายๆคนเลยใช่ไหมคะ น้องเฟิร์นมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยค่ะ ดอกเบี้ยพิเศษมาพร้อมกับส่วนลดค่ะมูลค่าสูงสุด 50,000 บาทกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ขับฟรียาวๆไปเลยอีก 90 วันด้วยนะคะ ใครที่ออกรถนะคะ เดือนนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆเลย สนใจแล้วรีบยกหูเข้ามาได้เลยนะคะ กับเบอร์ 095 030 4 5 คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ